สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube เดินทางเลียบลัดเลาะริมฝั่งโขงจากอำเภอเชียงคานผ่านท่ารี่เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอภูเรือ
มาถึงภูเรือครับ เราก็แวะเข้าที่วัดป่าห้วยราช เดี๋ยวไปดูบนศาลา แล้วก็จะเดินไปกราบพระ ไหว้พระสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ก่อนนะครับ
ระหว่างที่จะเดินไปศาลาอเนกประสงค์ เราก็ผ่านงานประติมากรรมรูปปั้นซึ่งผู้บรรยายคิดเองนะว่าเป็นช้างเอราวัณและก็พระอินทร์เมื่อเดินผ่านราวบันไดขึ้นมาก็จะเห็นงานสถาปัตยกรรมลวดลายไทยประดิษฐ์ที่สวยงามตรงหน้าบัน จากนั้นก็เดินเข้าศาลาก็จะมองเห็นดอกไม้ไว้สำหรับบูชาพระพุทธ วัดป่าห้วยราชมีศาลาเฉลิมพระเกียรติที่ใหญ่โตโอ่อ่าสง่างาม เป็นสถานที่ประดิษฐานพระประธานสีขาวบริสุทธิ์สวยงามสร้างด้วยแร่แคลไซต์มีพระนามว่าพระสัพพัญญูรู้แจ้งสามแดนโลกธาตุ วัดป่าห้วยราชแต่เดิมคือสำนักสงฆ์ห้วยราชก่อตั้งขึ้นโดยชาวบ้านได้นิมนต์พระธุดงค์มาอยู่ซึ่งยุคแรกๆเมื่อปีพ.ศ. 2483 ก็คือองค์พระเดชพระคุณพระอริยเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโมสืบต่อมาทางวัดได้มีการปรับปรุงบูรณะพื้นที่ภายในวัดทั้งสิ่งปลูกสร้างพื้นที่โดยรอบให้สวยงามโดดเด่นด้วยงานประติมากรรมอันวิจิตรที่บริเวณลานหน้าวัดซึ่งหากเราเดินทางเข้ามาที่โดดเด่นเราก็จะเห็นมีองค์เทพต่างๆหลายองค์เช่นพระตรีมูรติพระพิฆเนศพญานาคจระเข้และเทพองค์อื่นๆอีกหลายองค์ที่ไม่ได้เอ่ยนามซึ่งงานประติมากรรมองค์ทวยเทพเหล่านี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักเดินทางนักท่องเที่ยวเข้ามาพื้นที่ภูเรือได้แวะเวียนเข้ามาใช้เวลาอยู่วัดป่าห้วยราชพอสมควรวันนี้ใกล้เที่ยงเราคงจะหาอาหารรับประทานแถวแถวภูเรือจากนั้นเราจึงจะเดินทางไปอำเภอด่านซ้ายเพื่อเข้าไปเยี่ยมชมอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งและภูพระถึงช่วงนี้ต้องกล่าวคำว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากวัดป่าห้วยราชอำเภอภูเรือจังหวัดเลย